สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ได้มาอยู่ที่บ้านของแม่เพชรค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม ทุกๆท่านมาตามแนวทางตัวเลขของแม่เพชรเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศ2565ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแม่เพชรให้83ก็เข้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามกันอีกเนาะค่ะว่าแม่เพชรสิให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
จ้า
สวัสดีครับแม่เพชรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เพชร
โอ้ย มาตามถึงบ้านเลยเนาะ
ค่ะ
ฮ่าปิววันเลยตีใครตัวบ่มาแต่เมื่อคืนตี
ครับ โอ้ โอ้มื่อนี้แม่
ว่าอยู่ ค่ะ
ก็ได้เสียใส่เสียไล่งามถึงมื่อนี้แม่
โอ้ย ไล่นางเอกเนาะเมื่อละสิได้ถึงรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ครับผม
อืม
เออ
โอ้
อืม
สองงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
มา
งวดครับผม
นี่นี่นี่เอาแล้วนี่แม่เพชรสิซื้อตาม มันมันเป็นสูตรของมันเนาะนี่สี่หนึ่งห้าเลขล่างสี่สองฉันสิซื้อตาม
ครับ
ตามเลขวังหาหาแปดสามนี่
ครับผม
นี่นี่ถ้าเอาสมมติสูตรได้นี่นี่วังหันเด้
ถ้าเต็มสูตรเนาะแม่เนาะ
ถ้าเต็มสูตรมีหอดสี่สองล่างเด้
ครับนี่แม่
ค่ะ
นี่นี่นี่ถ้าเต็มสูตร
สูตรสูตรนี่ครับ
คือคือคือสี่สองนั่นเป็นเลขตาม
ครับผม
มันมันมันบ่มีดอกซุ่มนี่นี่สูตรมีแต่สูตรแม่เยี่ยมบอง
อ่าเอาแม่ สูตรที่แม่ให้คือตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้านี่แหละ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า กัน
เห็นไหมครับ
นี่ให้เด็ดเด็ดเด็ดแปดสามนี่นี่สี่แปดสามเลขล่างศูนย์สามศูนย์สาม
เด็ดเลยแปดสาม อ่าเนาะแม่ก็ถือว่า
ฉันก็ปล่อยตัวนี้ล่ะ
เน้นเนาะแม่เนาะ
เมื่อเมื่อสุดท้ายฉันตัดสี่ศูนย์สี่ออก
โอ
ฉันฉันเอาตัดสี่หกสี่หก
้ สี่หก สี่
แปดสามกับหกแปดสาม
สี่หกแปดสามโอ้เนาะแม่เนาะข้ามหาแปดสามไปตัวหนึ่ง
เออ จ้ะ เออเออขามขาม
เนี่ยท่านผู้ชมครับ
เออ
ตรงๆครับแม่เพชร
เออ
และก็วิ่งเนาะครับเนาะวิ่งแปดรองสามมาน้ำกัน
วิ่งรูดแปดรองสาม ก็คือเก่าคือกันกับอ้วนน่ะวิ่งเก้ารองสี่นั่น
โอ้ กับกับเก้าซีมาน้ำกันเนาะแม่เนาะงวดวันที่
เออ เออ เออ
ไอ้หนึ่งสิงหาเนาะแม่
มาเนี่ยมาเนี่ยเบิ่งแล้วเนาะอาจารย์ว่าเลขเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดได้แปดอยู่
ครับ ครับ
บาทแต่ว่าเขาเจ้าว่าเลขคือแปดสามคือดังบาทมีอีกผู้หนึ่งนะบานบ่ต้องบอกซื้อแปดกับสามมามานํกันว่าสิยายเพชรก็อ๋อยเลขกูออกบ่น้อยอีก
ครับ อ่า
<laughs> เลขกูคือบ่สิออกบ่น้อยโลดเด้
สูตรไผสูตรสูตรไผสูตรมันนะแม่เนาะมาว่ากัน
ถ้ามีเออเออก็ก็แล้วแต่ตามดวง
ค่ะ
ครับผม
ตามดวงก็เลยว่าจังซี่ล่ะก็จักสิว่าจั่งใดเฮาเฮาเฮ็ดจังใดเฮาก็ได้จังซั่น
ครับ เอา แม่เพชรได้ตองวดเล่นมาครับผม
โอ้ยก็เลขออกปั๊บก็แล้วก้อนงูยังว่า
ครับ FC ก็ถามมาหลายที่แม่เพชร
เออแล้ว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 
อ่า FC ว่า
อืม
บ่าวเทากับไปหาแม่เพชรครับ แม่เพชรบอกไม่ต้องรอนาน
เนี่ย ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ
ค่ะ
ปล่อยก่อนเพื่อนเลย
ครับผม ปล่อยต่องวด
ของแท้เนาะคะ
เออของแท้ดั้งเดิม
เลย อ่า
อืม
ครับเอา
เลขออกปุ๊บมันออกปั๊บเลยนี่ <coughs> นี่มันพี่น้องปกติมันจะมีแค่สองตัวนี่เด้
ครับ
นี่เราก็ต้องเอาเลขตาม มันมันมีเลขตาม้มาแล้วเราต้องเอาตามเด้
โอ เอาตามอีกมั้ยเนาะแม่
เออบางหันนั่นถ้าแม่แม่
ถ้า
ถ้าแม่เอาเลขตามใส่เมื่อเมื่อกี้นี่แม่ก็ไว้เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเว้ย
ครับถ้าตามซีสองมั้ยแม่
เอาตามสี่สองมันมีสูตรของมันอยู่นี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 ่
อ่าโอ
นี่นี่นี่หนึ่งห้าสี่สองนี่เก้าสี่หนึ่งสี่สูตรมันนี่
้ ครับ ครับ
เก้าสี่หนึ่งสี่มันออกแล้วบาทกันหนึ่งห้าสี่สองไม่ไปก็ซื้อแต่หนึ่งห้าบาทสี่สองมันบ่ได้ซื้อนี่
อ่า ครับเอาแม่ งวดนี้ก็เลยให้เลขตามนั้นบ่
มันมีสูตรของมันอยู่ ก็เลขตามเขาก็ศูนย์สาม
ศูนย์สามโอ้
เออ
ค่ะโอ้
เลขตามศูนย์สาม
ครับชุดสามตัว
เนี่ย
แม่
ชุดสามตัวสามเจ็ดสอง
โอ้ งามแต่ครับท่านผู้ชม
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
จ้ะ เลขล่างมีแค่เก้าสองกับสามหนึ่งนี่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 เลขล่างสูตรใหม่นี่
อ่า ครับแม่เพชร
เลขล่างสูตรใหม่ บานเลขล่างสูตรเก้ามีศูนย์สาม
อ่าให้ตาม
ศูนย์สามตัวเดียว
ค่ะ
ให้ตามศูนย์สามตัวเดียวเนาะแม่เพชร
อืมศูนย์สามตัวเดียวศูนย์แปดบอจ้ะเพราะมัน้เป็นสูตรของมัน
โอ ครับท่านผู้ชม
ก็บ่หลายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเท่านี้ละเอายังไรเถอะ
ได้ต้องงวดเลยแม่เพชรเนาะ
จ้า
ไม่ให้รอนานครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ไม่ให้รอใจจะขาด
ครับ
ค่ะ
ใจจะขาด
จะได้ จะได้รู้เนาะครับ
เด่นเจ็ดรองสอง
อ่าแม่เพชร
เด่นเจ็ดรองสองฟันเจ็ดสองเลย
ปล่อย ปล่อยก่อนเพื่อน
แม่นค่ะ
อ่าครับท่านผู้ชม
ฟันเจ็ดสองเลย
เจ็ดสองนี่ครับผม
เห็นว่าเหรอเลขใจเพชรมันหน่อยเด้
น้อยน้อยครับแม่เพชร
มันมันหน่อยสุดพร้อมอืมมันหน่อยสุดพร้อม
อ่านี่ชุดครั้ง ที่แม่เพชรให้งวดที่แล้วครับพี่น้อง
อืม ได้มือใจเพชรพร้อมได้นี่
แมน
ค่ะ
บ่ได้ต้องแม่คือมันนี่เอาให้แม่เขียนให้
อืม เออเจ็ดแปดสามเลย
เพิ่นจะได้ชัดๆงามๆเพิ่นจะได้เขียนว่ายืนยันว่าเป็นตัวจริง
อืม เพิ่นรู้แล้วเพิ่นรู้ว่าเป็นลายมือเฮา
แมนครับแม่เพชร
ลายมือสวยๆต้องลายมือแม่เพชร
เออ
แม่เพชร
เนาะค่ะ
โอ้ยว่าบ่าวดอกคือบ่มาเอาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ต้องเก่าหั่นล่ะก็ก็เพราะว่าแต่ว่าแม่เพชรสิเน้น483
อยากแมนอยู่แม่ ครับ
483เน้น483กับอัน530
ครับ
สองตัว
อ่าแต่ว่า
แต่ว่าตัด04ออกเด้มามาคำนวณคักๆแล้วตัด 04ออกโค้งสุดท้าย
ครับ แต่ว่าเน้นให้เลขแปดสามมันมาแม่เพชรตรงตรง
เออเน้น 83 อย่างเดียวหวยลอตเตอรี่ก็ซื้อ83ลอตเตอรี่แม่เพชรก็ซื้อ83ใบเดียว
ๆอ่าเอาท่านผู้ชม
วันที่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
กันยาค่ะ
กันยาครับแม่เพชรนี่ครับ
กันยา อุ้ยแต่ว่าเลขกับเขาหลายสำนักนะเนาะบ่าวเท่า
ครับผม
ค่ะ
สองห้าหกห้า
สองงวดติดแล้วเนาะแม่เพชรเนาะตรงตรง
มันหวดที่สามหวดศูนย์หากันยังว่าไม่เพชรตัดตัดตัดศูนย์หาออกเออเออศูนย์มันตามที่จริงมันถือแต่ศูนย์หาผลมันมันมันได้หนึ่งตัวหนังเก่งได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเออเลขก็ออกหนึ่งหก
ๆครับ อืม ครับ
หนึ่งหกหนึ่งล่างก็แต่หนึ่งเจ็ดบน
ครับ
บาทนี่เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แม่เพชรก็เลยเอาแต่สองเจ็ดอีกขาใต้เดี๋ยวศูนย์หา
อ่า
บาทแม่เพชรก็เลยว่าเอาสองศูนย์เลยรอบนี้บ่ต้องตัดบาทนี้ มันก็เลยเข่าขาหนึ่งเข่าบนขาหนึ่งเข่าล่างนั่นเอง
เอา ครับผม
เออ
เอางวดนี้ครับ
สิว่าจังได้
ปล่อยทันที
ปล่อยทันที
อ่าไม่ต้องรอนะไม่เพชรเนาะ
เออ หนึ่งหนึ่งกันยามาต้องเปียตัวนี้สิมาเขียนตัวนี้บ่ได้เด้
ครับ FC ก็ว่ามักเสียงหัวเราะไม่เพชรครับเพิ่นว่าไม่เพชรหัวเราะแล้วก็สดใสเพิ่นว่า
เออจ้า เออ ไว้บางหันไข่เนาะเมื่อน่ะไข่โอ้ตาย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 ว่าสัน
ใคร ครับผม
ถูกคักไรจนไข่บ่แม่
จนว่าอยากซื้อฮอดเลขเด้กันไข่ว่าอยากซื้อฮอดเลขเด้
ว่ามัน
เลข
ว่ามันถูกหลายจนไข่
เลขออกหาแปดอ้ายเลขกูคือเก่าคักแต่บอกว่าเด้
ครับ
เอาเลขตามก่อนเด้อค่ะ พี่น้อง
กับเลขตามนะไม่เพชรเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าบางหันเลขตามมันสี่สอง
อ่าเอานี่เป็นเลขตาม
จ้าเลขตาม
ครับเลขตามงวดเก่านะครับพี่น้องไม่เพชร
เลขตามงวดเก่าละมันมันเคยออกเห็นว่า
อ่า
ที่ข่อยเฮ็ดได้หนึ่งหกล่างหนึ่งศูนย์หาบนหนึ่งหกล่าง
ครับ
มันออกหนึ่งหกหนึ่งล่างงวดรุ่นมากก็มาออกศูนย์หานั่น
อ่า ครับเอาไม่เพชร
แม่นว่าน่ะหมูเจ้าจำได้บ่
แม่นค่ะจำได้
ครับผม
ข่อยก็เลยว่าเอาสูตรเก่าล่ะ
อยู่ค่ะ
เออ
อ่า
ค่ะ
นะงวดเลขตามงวดเก่าก่อนมักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ยากจักเม็ดเลขนั่น
ครับ งวดเก่านะไม่เพชร
นี่สี่หนึ่งหานี่งวดน่ะข่อยปล่อยสี่หนึ่งหากับหาเก้าสี่สี่เก้าสี่นั่น
ครับ
ต้องเก็บมาเตรียมมันออก
อ่าสี่หนึ่งห้า
ถ้ามันเข่ามันเข่าคักเด้
ครับผม
ค่ะ
มันเข่าคักคือหยังเห็นมันสิฟังความ อืมนี่นี่มันย่างงวดนี่มันย่างหาสามศูนย์งวดงวดงวดหมื่นว่านปล่อยหาสามศูนย์กับสี่แปดสามเด็ดนี่
ครับ
ค่ะ
นี่ แต่ว่าล่างนี่ มันมีตัวเดียวคือศูนย์สาม
อ่าศูนย์สามนี่เป็นชุดเก่าแม่เพชรเพิ่น
นี่ศูนย์สาม ชุดเก่าเอ่อชุดเก่ามีแค่นี้
ครับ อ่า
ค่ะ
บาทนี่ชุดใหม่บาทนี่
ชุดใหม่เนาะแม่เพชร
ชุดใหม่เยี่ยมวองนี่
ครับผม
คันดอกคือเก่าจะไปซื้อตัวอื่นก็ก็ยังว่าซื้อเลยสี่แปดสามมึงหันงวดนี่ก็สามเจ็ดสองนี่
ครับผม
เลขล่างเก้าสองนี่ นี่
ครับ
ตะชุดนี้ได้นี่
ค่ะ
ชุดของของใหม่ชุดนี้
อ่า ชุดของใหม่
ชุดวันที่หนึ่งกันยานี่เนาะค่ะ
จ้ะจ้ะชุดวันที่หนึ่ง
ครับ
อ่ะมันมันจะมีเลขเลขสามตัวนั่นชุดสองสองชุด เลขสองตัวกับสองชุดแค่นั้น
ค่ะ
ครึ่งวันนั่นสี่หนึ่งหาเลขล่างหนึ่งสี่หาเก้าสี่เลขล่างสี่สอง
ครับ
ตามสูตรมันนั่นอืมที่จริงก็สิเอา ที่จริงว่าจะเอาเลขหกอีกชุดหนึ่งหกเจ็ดสามกันหกเจ็ดสามกับตัวเก่านั่นละตัวหกเจ็ดสองนี่แหละนี่แหละกับตัวเก่านั่นแหละ
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มีตัวเดียว
เอาเน้น เอาเน้นแม่ตัวฟัน
วันตัวนี้ละอืม
เอาสีแดงได้เอาเนี่ยมาแม่
เอาสีแดงใส่สีแดงนี่บ่ฟันสีแดงแดงๆนี่เต้
ครับผม แมนครับ
ค่ะ
สีแดงฟันไปเลยปาดคือจังสิออกสามเจ็ดสองคักเทนโนบานนี่ปาด
กรอบใส่เลยครับผม อ่าเห็นชัดนะแม่ <laughs> หางเดียวเม็ดเดียว
มันสิบ่เงิดซะบ่เหรอ
ครับ
สิบ่เงิดซะบ่เหรอแต่ว่ามักตัวนี้เด้
ครับแม่มักตัว
นี่มักมักนี่ นี่ล่างนี่นี่
อ่า
นี่มักมักเลขตามนี่
อ๋อ ครับผมมักเล็กตามเอาแม่
อืมเออนี่
ชุดเก้าสองเน้นล่างมาแม่
นี่เท่านี้ เน้นล่างจ้ะนี่ล่างล่าง
อ่า เน้นล่างเอาครับ
นี่เน้นล่างล่างอย่างเดียว
ครับ
อันนี้บน
อ่าแม่ เขียนตัดสองตัวไปแล้วแม่เจ็ดสองแม่
เอาก็เจ็ดสองคือวังหันเต
อ่าแมน
ค่ะเจ็ดสองสีแดงๆโลเนาะ
ครับเจ็ดสองครับ
เจ็ดสองกับเก้าเก้าสาม
อ่า
นี่บนนี่ปล่อยเจ็ดสองเก้าสามนี่
อ่า เอาเน้นตัวได้แม่วงไอ้กาคนนั้นครับ
เอาก็มักจังสิ
นี่ละอ่า
นี่มักตัวนี้นี่มักตัวนี้นี่
นี่ละ FC เพิ่นจะได้เห็นเด่นเด่น
นี่นี่นี่มักตัวนี้นี่
ครับ
นี่บนนี่มักตัวนี้บนนี่
อ่า
คือจังแปดสามนี่บนนี่นี่นี่มักตัวนี้
ครับ คือจังหวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
เห็นบ่นี่ อืม บานมันนอนความนอนแล้วศูนย์สี่บ่มีเด้ตัด
ก็เลยตัดออกกันวะ
ตัดออกแต่ว่าเฮาก็ได้ทุบแล้วก็ก็แล้วแต่เพราะว่า
ครับ
บางทีมันก็อาจจะเข้าแต่ว่าในในความรู้สึกนี่โอ๊ยมัน
เอาแม่วิ่งชุดวิ่งแม่
บ่มีวิ่งสุดวิ่งลูด
วิ่งเลยครับผม วิ่งครับผมวิ่ง
วิ่ง
อ่าวิ่งเลยแม่ อ่าวิ่ง
วิ่งก็เจ็ด
ครับผม
เจ็ดสองนั่นล่ะ
วิ่งเจ็ดกับสองเด่นเจ็ดนะแม่เนาะ
เออ เด่นเจ็ดรองสองนั่นล่ะ
อ่า
มันน่ะมาน้ำกันนี่แหล้วจังสิเขาตัดจังใดเนาะ
ครับผม
ก็งวดก่อนคือกัน งวดเก้าสี่นั่นกับแปดสามคือกันเนี่ยเอาก็
อ่า ครับท่านผู้ชม
แต่มันเลยเป็นคู่กันดอกองรองดอก
อ่า
เออเอามันเป็นคู่กันอยู่แล้วนี่หมดเท่านี้ล่ะ
เท่านี้เนาะครับโอ
ค่ะหมดเท่านี้ค่ะ
้
อืม
บ่หลายตัว
ครับ บ่หลายตัว
บ่ต้องเอาหลายตัวมันเสียเงิน
นี่ครับแม่เพชร นี่ครับ รีบปล่อยเนาะแม่เพชรเนาะ
รีบปล่อยเลยค่ะปล่อยก่อนเพื่อนเลย
อ่ารีบปล่อยเลย
เดี๋ยวจะว่าอาจารย์เพชรเอาของอาจารย์โน้นอาจารย์นี้มา
อ่า นี่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขออกปุ๊บนาทีนะเดียวแล้วจบบนล่างเลยยายเพชรนี่
ผม อ่า จบเลยเนาะแม่เพชรเนาะ
ไม่ใช่เลขฝันเนาะเลขคำนวณเลขคิด
เลข
ค่ะ
เลขอยู่ในสมอง
อ่า
วันเด็กคุยเด้
ครับ
อุ้ยเสยเออ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเอานี่ค่ะ
เอาครับ
แคปหน้าจอเด้อค่ะ เด้อ
แคปหน้า
ค่ะ
ชอบก็จัดคัดกระพาน
จอ ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามักหลายได้ศูนย์สามกับอันนี้ล่างศูนย์สามก็เก่าสองล่าง
อ่า ไอครับผม
เออเพราะว่าบางหันสี่สองล่างก็มากมากกว่าว่าสิซื้อเอาบ่ลืมวันนี้แหมโอ้
เอาครับท่านผู้ชมครับ
ยมาเสียดายแท้น้อว่าซั่นดอก
ครับแม่
คนถือน้ำลายบ่
หลายชุดบหลายตัวนะครับผม
เออ โค้งสุดท้ายก็เท่าเก่า
ครับ ครับ
ไม่ก็เก่า
อ่าแม่เพชรมียำเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
อ่า
งวดเก่าครับแม่เพชรอ่าครับ
เอางวดเก่าใส่น้ำเพราะว่าเพราะว่า
อ่าสี่หนึ่งห้าห้าสามศูนย์
เพราะว่าเคยปล่อย เคยปล่อย
ศูนย์สาม
ตอนนั้นเคยปล่อยหนึ่งหกกับศูนย์ห้า
มาแม่เพชร อ่าครับผม
งวดนี้ออกหนึ่งหกงวดรุ่นมามาออกศูนย์ห้าอีก
ค่ะ
ครับผม
เออ
อ่า
เลยเก็บมาปะใส่ปะเทียมันออกน้ำตัวเก่า
ครับเอาชุดเน้นครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
บนหางเดียวเท่านั้นครับแคนแคนเน้นๆสามเจ็ดสองครับ
ค่ะ สามเจ็ดสองจ้ะ
หกเก้าสามหกเจ็ดสองตัวร่องเด้อพี่น้องครับ
จ้ะตัวนี้ละค่ะ
สองตัวบนเจ็ดสองนี่ครับ ตัวเด่นตัวเน้นวงกลมตีกรอบให้ชัดเจนเก้าสามตัวร่อง
อืมเน้น อ่า คือกันกับงวดเก่าซี่นั่น
ชุดล่าง ชุดล่างไม่เพชรย่ำเก้าสองครับผม ตรงๆมาไม่เพชร
ตรงๆเลยค่ะ
อ่า ตรงๆเลยครับ
บนก็บนตรง ถ้า
อ่า
ถ้าถ้าคือผ่านมามันบ่เป็นตกกลับ มันตรงเป๊ะเออ
ครับ
ค่ะ
สามหนึ่งเป็นตัวร่องเด้อครับ
นี่
ชุดล่างครับย้ำบน
นี่ เออ
สามเจ็ดสองชุดเน้นนะครับเนาะเจ็ดสองครับ
ค่ะ พุดเน้นเจ็ดสองฟันเจ็ดสอง
อ่าหกเก้าสามหกเจ็ดสองนี่ชุดรองเก้าสามนี่ตัวร่องครับ
นี่นี่ นี่
ล่างเก้าสองสามหนึ่งวิ่งเจ็ดตัวเน้นรองสองครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอตามนี้ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะคะสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะค่ะ ถ้าชอบถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยเด้อค่ะ ค่ะพอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ